ครับสวัสดีครับสวีดัสครับผมอ๋อควยน้อยครับไม่เรียกว่าควยน้อยครับสองโตครับผมนี่ละไอ้เขาแกะครับผมไอ้ลิฟกับออยครับผมนั่นเลี้ยวเบื้องหน้าให้ยังหลังแวะน่ะมันมาแล้วครับมันมาแล้ว มันมากับคอมไม่ใช่ครับผม <laughs> เฮ้ยดวงตาสิเลย <laughs> ภาษีลองจังเลยบ่หลอกด้วยกันเนาะ <laughs> อยากอายโอเคนะครับนะผู้สาวสำน้อยวันนี้ไอเอจะพามาสาฝุ่นครับผมโอ้ยนะพูดเลยอยากได้อายไปกัดก้อนเกลือกินด้วยกับทักแชทครับผมสนใจผู้บ่าวจนๆคนนี้ไหมครับผมไม่หล่อแต่เล้าใจครับผมรูปหล่อพ่อรวยคุยเลี่ยมทองครับผม <laughs> เบิ่งเลยครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาโอเคครับผมรักนะหยอกๆครับผมห้าซาฝุ่นครับนี่ภารกิจของผมวันนี้คือซาฝุ่นครับเอาเอานี่แถวเอาแถวแถวสองนี่ครับแล้วครับผมเดี๋ยวแถวหนึ่งมาพักครับผมเล่นสองแถวครับผม เรียบร้อยดีแองแสงมาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผม แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับฮิตเวียกฮิตงานเลยครับเนาะ เวลาพักเวลาผ่อนแถบสบมีครับพักผ่อนนอนน้อยครับผมโอ้ยขอตาดำครับผม อ่าโอเคผม อ่าขออนุญาตวางเขาเจ้านะขอพักดื่มทานน้ำครับนี่โอ้ครับเป็นในบรรยากาศบ้านผมเนาะอากาศมืดครึ้มฟ้าฝนเป็นใจผมนี่บรรยากาศบอกแก่การสะฝุ่นครับผม อ้าวระยองเอาไม่ใช่เอาสระบุรีเอาไม่ใช่เอาชนจะถูกแล้วครับผมหาวเอ้ย โอเคครับผม เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาครับผมลุยครับผมเอาต่อครับผม โอ้ยเนาะ ไม่ได้ครับนาสดไปครับรอบอ่ะ ไม่หล่อแต่เล้าใจครับไม่ใหญ่แต่ขยันซอยครับซอยหอมครับผม <coughs> ขออนุญาตเป้ยผมผมเบ้ยนะเบ้ยไอ้ห่านี่เป็นสีแสบตัว โอเคครับผมลุย ต่อไปครับผม โอ้ยดูดีนะครับเดี๋ยวโอ้ผมลืมไปผมเปิดเพลงสู่ฟังครับน้องจังน้อยจังน้อย โอ้ตายอยู่ใส่บุบาทเนี่ย โอเคขอบันทึกวิดีโอใหม่แล้วกันนะครับน้องให้มันลืมข่าวครับผมโอ้ยลืมข่าว